พี่แจ็ค
เออ
ใกล้วันสงกรานต์แล้วอ่ะมีเมนูน้ำแนะนำไหมอ่ะ
เออ มีอยู่แล้วดิ
พี่คุยกับใครอ่ะ
ก็นี่ไงคนดูนี่ไงคนดูเขาดูอยู่
เออแล้วพี่บอกสูตรแล้วก็วิธีการทำด้วยได้ปะ
ได้ดิเนี่ยคนดูเขาจะได้ดูไปด้วยแล้วเองก็ได้ดูไปด้วยเว้ย
คุยกับผมมาเนี่ย
ใช่คุยกับเองคุยกับเองนั่นแหละแต่คนดูเขาดูอยู่
อ่า อ่า
ทำเถอะไปทำเลย นี่เลยเมนูที่พี่จะทำเนี่ยมันก็คือชาสดสตรอเบอรี่นี่แหละใบชาเนี่ยใช้แค่14 กรัมพอ
ทำไมต้อง14 กรัมด้วยอ่ะ
ก็มันเป็นสูตรเฉพาะของเราไงต่อเลยนะ
โอเค
แล้วก็เอาไปแช่กับน้ำร้อนอีก200 ml จากนั้นเนี่ยเองก็พักชาไปประมาณ 2-3 นาทีก็พอ
พักชาทำไมอ่ะพี่
ก็ให้เบสชาเราเข้มข้นมากขึ้นไงมันจะขัดทำไมเนี่ย อ่ะหลังจากแช่ชาได้แล้วเนี่ยเองก็กรองใบชาออกได้เลยใส่ไซรัปสตรอเบอรี่เนี่ยประมาณ 30 ml ตามด้วยสตรอเบอรี่เชื่อมมันก็จะได้มี texture มากขึ้นไงแค่นี้แหละใส่น้ำแข็งปิดฝาแล้วก็เขย่าได้เลยอ่ะพอเขย่าได้ที่แล้วเนี่ยก็เทใส่แก้วได้เลยแค่นี้เองลืมบอกไปอันเนี้ยพี่ top โซดาด้วยนะอ่ะเสร็จแล้ว
อืม
มีอะไรถามอีกป่ะ
มีขอนะ
ดี
ดี